บ่ถือ ถือบาทนี่ แลนเข้าไปสวบเลยนะครับ <laughs> ภาพได้แลนออกไปทั้งน้ำลึกนะครับ โอ้ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ ชุบ โอ้ หลุดพอดี เดี๋ยวฟ้าว เป็นผงลงไปนะครับ นี่ครับตูปลา ครับ ยกขึ้นมา ที่จริงมันลงคอเลยครับแต่ว่าผมยกขึ้นมาสะบัด มันสะบัดมันละหลุดนะครับนี่ครับ ใส่สวยอยู่ ตีไปไม่แรก สวบบ่ถึกนะครับ ปุ๊ในค่าหญ้าพอดี ตีไปไม่ซอง เห็นได้หาง เห็นได้หญ้าติงหยุดหลวด ปุ๊แล้วแลนลงน้ำเลิกเลยนะครับเนี่ยครับมันกัดแบบบระแวงเลยครับตู่ ป่าสำหรับป่าที่เขียวๆระแวงระแวงเหยื่อนะครับ จังได้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ